ต้อนรับ พลตำรวจโทสมชายเกาสำราญ ท่านที่ปรึกษา สหพันธ์การขนส่งทางบก แห่งประเทศไทยทุกท่าน ท่านประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ท่านดร.ทองอยู่พงขัน และท่านพลเรือโทพิสิทธิ์กลิ่นเฟื่อง และท่านที่ คณะกรรมการทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ท่านสมาชิกทุกท่านครับ ผม มีความยินดีและ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และขอต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่งาน บรรยากาศงานเลี้ยงในภาคค่ำในวันนี้ ซึ่งงานในวันนี้ก็ได้รับ การต้อนรับจากทุกๆท่านมาเป็นอย่างดี นะครับ และก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ซัพพลายเออร์นะครับ บริษัททอร์นาโดสยามนะครับ บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลนะครับ และซัพพลายเออร์ทั้งบูธเล็กและบูธใหญ่ นะครับ ทุกๆบูธ เป็น กำลังสำคัญให้กับสมาคมผู้ประกอบการรถเครนเป็นอย่างยิ่ง และที่ขาดไม่ได้ที่ต้องขอบคุณคือพันธมิตรจาก สมาคมต่างๆ 10 กว่าสมาคมในสหพันธ์ที่เป็นแรงช่วยผลักดันให้สมาคมผู้ประกอบการรถเครนได้เดินทาง ทำกิจกรรมมาถึงทุกวันนี้นะครับ และผมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการจัดงานครั้งต่อไปของสมาคมผู้ประกอบการรถเครน จะได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน อย่างดียิ่งและดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในค่ำคืนในวันนี้ผมก็ต้องขอให้ทุกท่านนะครับ ได้สนุกสนานกับบรรยากาศงานเลี้ยงกับอาหารของที่ทางสมาคมได้เตรียมไว้ต้อนรับทุกท่าน และก็ ทางภาคดนตรีนะครับ เราก็ได้เตรียมไว้กับทุกท่านให้สนุกสนานไปอย่างเต็มที่ จากที่ทุกคนได้เหน็ดเหนื่อยทำงานมาตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ในการพบปะสังสรรค์เราก็ได้ผ่อนคลายในการทำกิจกรรมร่วมกัน สังสรรค์ร่วมกัน มีความสุขร่วมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณและขอทุกท่านมีความสุขเช่นนี้ตลอดไปของปี 2568 และปีต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณสุทธิชัยนายกสมาคมผู้ประกอบการรถเครนนะคะเดี๋ยวเชิญท่านพักผ่อนบริเวณด้านข้างเวทีก่อนค่ะ
และลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทสมชายเกาสำราญค่ะ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ขึ้นมากล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนพี่สุทธิชัยครับ แล้วก็ ผู้บริหารรวมถึงสมาชิก สมาคมรถเครนทุกท่านนะครับ พี่ทองอยู่คงขันประธานสหพันธ์ ผู้บริหารสหพันธ์ และสมาชิกสหพันธ์ รวมถึง ท่านนายกสมาคมทุกๆสมาคมที่มาร่วมงานของรถเครนในวันนี้ ท่านผู้บริหารของบริษัท ทาดาโนะนะครับประเทศไทย ท่านบริหารของบริษัทฮีโน่ประเทศไทยนะครับ รวมถึงซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับที่มาร่วมกันในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อตอนกลางวันผมได้ยินคำกล่าวอันหนึ่งก็คือว่าสมาคมรถเครนเนี่ยดำเนินการมาประมาณ 20 กว่าปีคือ 2 ทศวรรษแล้ว ถ้าผมนับจริงๆก็คือผมก็ค่อนข้างเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งในวงจรของสมาคมรถเครนก็คือประมาณ1ทศวรรษก็คือประมาณ 10 กว่าปีแล้วที่ผมได้มาร่วมงานของสมาคมรถเครนซึ่งก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เห็นถึงปัจจัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่สมาชิกรถเครนมีปัญหาอยู่ แล้วก็ทางท่านนายกหรือผู้บริหารก็พยายามช่วยกันแก้ไข นะครับ ในส่วนภาครัฐเองก็พยายามที่จะหาทางสนับสนุนในการแก้ไข แต่ยังไงแล้วแต่ความสามัคคีของพวกเราเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ ที่ถ้าเราสามัคคีกัน ก็จะทำให้การแก้ไขการดำเนินการนั้นสำเร็จลุล่วง เพราะพลังที่ดีที่สุดก็คือพลังของความสามัคคีที่จะผลักดันให้สมาคมรถเครนของเรานะครับ มีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอชื่นชมท่านประธานจัดงาน ในครั้งนี้ซึ่งเมื่อตอนกลางวันได้พูดจาฉะฉานนะครับ แล้วก็ได้จัดงานอย่างเรียบร้อยนะครับ และดูทุกท่านมีความสุขทั้งภาคกลางวันและภาคกลางคืนนะครับ และในโอกาสนี้นะครับ ที่จะถึงเทศกาลตรุษจีนเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ทุกท่านมีความสุขนะครับ ประกอบธุรกิจได้สำเร็จ นะครับ สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ และขอให้มีความสุขทุกท่านทั่วๆกันนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ค่ะขอขอบคุณพลตำรวจโทสมชายเกาสำราญนะคะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่จะได้รับมอบของที่ระลึกจากท่านนายกสมาคมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุทธิชัยค่ะนายกสมาคมนะคะ มอบของที่ระลึกค่ะ ให้กับ ท่านพลตำรวจโทสมชายเกาสำราญค่ะ ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ
เรียบร้อยนะคะ ขอขอบคุณพลตำรวจโทสมชายเกาสำราญอีกครั้งค่ะขออนุญาตเรียนเชิญมิสเตอร์ชิเกคิโนซาระวะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททาดาโนสยามจำกัดค่ะ ขึ้นมากล่าว speech นะคะ รวมไปถึงกับมอบเงินสนับสนุน แล้วก็รับของที่ระลึกด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
Of Tadano Siam Corporation. Congratulations on your having PCA meeting today.
สวัสดีท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน ผมชิเกกิโนซาวะ ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัททาดาโนสยามจำกัด ขอแสดงความยินดีกับการจัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมผู้ประกอบการรถเครนในวันนี้
As you may know, Tadano Italthai has changed its name as Tadano Siam due to the dissolved partnership between Tadano Limited and Italthai Corporation, even though these two companies are still on a good relationship. Now, Tadano Siam is sole distributor of Tadano product in Thailand for mobile crane, TM crane, aerial platforms, so-called AWP, and these parts.
อย่างที่ทราบกันดีว่าบริษัททาดาโนอีตันไทยได้เปลี่ยนชื่อเป็นทาดาโนสยาม เนื่องด้วยการยุติความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างทาดาโนจำกัดและอีตันไทยอินดัสเทรียลจำกัด ถึงอย่างนั้นทั้งสองบริษัทยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ปัจจุบันทาดาโนสยามเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครนทาดาโนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรถโมบายเครน เครนติดรถบรรทุก เครนกระเช้า และอะไหล่
As Mr. Ujie, who is Tadano Limited CEO, has introduced this morning session by video letter, I would like to introduce some of our current challenges related to Thai market.
คมผู้ประกอบการรถเครนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณดุสิตเหมาะเจริญ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมธุรกิจองค์กร บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัด ขึ้นกล่าว speech มอบเงินสนับสนุน และก็รับของที่ระลึกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ทีนี้บริษัททาดาโน่นะครับบริจาค สมทบทุน1 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ฮีโน่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านนายกสมาคมผู้ประกอบการรถเครนและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมดุสิตหมอเจริญผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมธุรกิจองค์กรบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอ กล่าวแสดงความยินดีกับความสำเร็จของการประชุม สายประชุม ใหญ่สามัญประจำปี ในวันนี้นะครับ ต้องขอชื่นชมกับ ความเหน็ดเหนื่อยของคณะกรรมการที่จัดงานทุกท่านนะครับ ที่ได้ จัดการประชุมในวันนี้ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในวันนี้ตั้งแต่ในช่วงตอนบ่ายของการประชุมนะครับ จนถึงตอนช่วงเย็นๆเนี่ย การเจริญเติบโตของสมาคมนะครับจำนวนสมาชิกมีเพิ่มขึ้นในทุกๆปี และ ความเหนียวแน่น ความแนบแน่นของสมาชิกสมาคมเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นความสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นนอกจากสมาชิกในสมาคมแล้ว ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ประกอบการที่มาออกบูธในวันนี้จะเห็นได้ว่ามีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวฮีโน่เรานะครับก็ ไม่หยุดยั้งกับการที่จะปรับเปลี่ยน ธุรกิจของเราให้สอดคล้องและก็สนับสนุนกับ ความสำเร็จเพื่อให้เกิดความสำเร็จกับผู้ประกอบการทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ งานเลี้ยงในคืนนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็มีรอยยิ้มกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณด้วยนะคะลำดับไปค่ะขอเรียนเชิญคุณสุทธิชัยนายกสมาคมนะคะรับมอบเงินสนับสนุนค่ะจากทางบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลส์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
โอเคค่ะ แล้วลำดับถัดไปนะคะจะเป็นของที่ระลึกนะคะจากท่านนายกสมาคมนะคะมอบให้กับทางบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดค่ะ
ฮีโน่มอบเงิน 500,000 บาทนะครับ เมื่อกี้ทาดาโน่1 ล้านบาทนะครับ บริษัทหลุยกงเครนนะครับ เป็นเครนจีน
โอเคค่ะต่อไปจะเป็นของที่ระลึกนะคะจากทางนายกสมาคมค่ะ
มอบเงิน 100,000 บาท
ขอขอบคุณนะคะบริษัทไชน่าเคนประเทศไทยจำกัดตัวแทนจำหน่ายรถเครนหลิวกงด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณค่ะ และก็ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปราโมทสนิทวาจา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสหเครนออคชั่นจำกัด ขึ้นมามอบนะคะเงินสนับสนุนและก็รับของที่ระลึกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สหเคนนะครับโดย ปราโมทสนิทวาจานะครับ มอบเงิน 100,000 บาท สหเครนนี่เป็นยักษ์ใหญ่นะครับ มีรถเช่ามีขายเครนขายแล้วก็ยังมี ประมูลรถยนต์ด้วยนะครับ
และต่อไปนะคะท่านนายกสมาคมจะมอบในส่วนของของที่ระลึกค่ะ
คุณปราโมทสนิทวาจานะครับตอนนี้
ขอขอบคุณบริษัทสหเครนออคชั่นจำกัดด้วยนะคะ
ลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณธรรมรัตน์พงษ์นิวัฒน์สิริผู้แทนบริษัทแมคเครนแมชชีเนอรี่จำกัดขึ้นมามอบเงินสนับสนุนและรับของที่ระลึกค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
แม็กซ์เครนนะครับ รถเครนซานี่นะครับ มอบเงิน 100,000 บาทเช่นเดียวกัน
โอเคค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบของที่ระลึกจากท่านนายกสมาคมนะคะให้กับบริษัทแมคเคนแมชชีเนอรี่จำกัดค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทแมคเคนแมชชีเนอรี่จำกัดด้วยค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณอนุพงษ์พระเนตร ผู้จัดการภูมิภาคตะวันออกบริษัทซุมไลออนเฮฟวี่อินดัสทรีประเทศไทยจำกัดค่ะ ขึ้นมอบเงินสนับสนุนและก็รับของที่ระลึกค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ โอเคค่ะเราต่อไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะ
100,000 บาทนะครับ
ค่ะขอขอบคุณบริษัทซูโม่เฮฟวี่อินดัสทรีประเทศไทยจำกัดด้วยค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญคุณปุรินทร์น้อยศรีประธานบริษัทเดอะซันเทเลอร์จำกัดขึ้นมามอบเงินสนับสนุนและรับของที่ระลึกค่ะเรียนเชิญค่ะ
งั้นขออนุญาต อ่านรายชื่อถัดไปเลยนะคะเราจะไปค่ะขอเรียนเชิญคุณนพพรฉายสังค่ะผู้จัดการฝ่ายขายรถบรรทุกบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลส์จำกัดขึ้นมอบเงินสนับสนุนและก็รับของที่ระลึกค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
อีซูซุเซล 100,000 บาทเช่นเดียวกันครับ
ลำดับถัดไปท่านนายกจะมอบของที่ระลึกนะคะ ขอขอบคุณบริษัทชลบุรีอีซูซุเซลส์จำกัดด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญมิสเตอร์ดอมินิก General Manager XCMG Thailand ค่ะ
และคุณธนเดชอภิรักษ์กุลวงศ์กรรมการบริหารบริษัท BP Crane and Service จำกัดค่ะขึ้นมอบเงินสนับสนุนแล้วก็รับของที่ระลึกค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
XCMG 100,000 บาทนะครับ
โอเคค่ะต่อไปจะเป็นการรับมอบของที่ระลึกนะคะจากท่านนายกสมาคมของเราค่ะ ขอขอบคุณด้วยค่ะ และลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญผู้แทนบริษัทเครนสเตชันจำกัดค่ะขึ้นมามอบเงินสนับสนุนแล้วก็รับของที่ระลึกค่ะ
ค่ะ
100,000 บาทนะครับ CSC บริษัทเครนสเตชันนะครับดู
ค่ะต่อไปจะเป็นการรับมอบของที่ระลึกนะคะจากท่านนายกสมาคมค่ะ
อันนี้พ่อกับลูกนะครับ
ขอขอบคุณบริษัทเครนสเตชันจำกัดด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกบริษัทค่ะที่ให้การสนับสนุนสมาคมผู้ประกอบการรถเครนค่ะ และตอนนี้คุณสุทธิชัยนะคะยังอยู่กับเราต่อด้านบนเวทีนะคะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกนะคะจะมอบของที่ระลึกค่ะให้กับทางสมาคมที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะลำดับแรกนะคะขอเรียนเชิญดร.ทองอยู่คงขันประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะขึ้นมารับของรางวัลด้านบนได้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะคุณสิริชัยศรีเจริญศิลป์นายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะคุณอาลีบุญชินวงศ์รองนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะคุณสุรเดชเจียยืนยงพงศ์ นายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยค่ะ เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ เชิญท่านถัดไปได้เลยค่ะ
ถัดไปค่ะคุณอาลีบุญชินวงศ์รองนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะคุณสุรเดชเจียยืนยงพงศ์ค่ะนายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยค่ะ
ต่อไปค่ะเรียนเชิญดร.สุนทรผจญนายกสมาคมขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออกค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสุนีภูติวณิชนายกสมาคมขนส่งแหลมฉบังชลบุรีค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญคุณชัยพลแซ่เฮงรองนายกสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสมยุทธวิญญา นายกสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตาก
ลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสุขสันต์กิติภัทรพงศ์นายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ค่ะ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญดร.วสุเชษฐ์ ขออภัยค่ะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณธนานันท์เหลืองเรืองธนา นายกสมาคมขนส่งภาคตะวันออกค่ะ
นายกสมาคมขนส่งภาคตะวันออกนะครับ รับมอบของที่ระลึก
ลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณอนันต์พินาพงศ์นายกสมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญดร.วสุเชษฐ์โสภณเสถียร นายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอขอบคุณทุกสมาคมนะคะที่ขึ้นมารับของที่ระลึกจากท่านนายกสมาคมผู้ประกอบการรถเครนด้วยค่ะและโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านนายกมากค่ะเรียนเชิญท่านนะคะด้านพักด้านล่างก่อนได้เลยนะคะ